สวัสดีครับ สวัสดีวันพุธที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ทุกท่านครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ หลายท่านก็คงพอจะได้ทราบข่าวนะครับ ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ ที่จะมีการประกาศผลกันแล้วในเดือนนี้นะครับ ซึ่งข่าวทางสื่อต่างๆเนี่ยก็ได้ลงข่าวกันไว้มากพอสมควรแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสำหรับท่านใดที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ ท่านจะต้องทำอะไรเมื่อไหร่บ้างนะครับ รวมถึงคนที่มีบัตรใบเก่าจะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่กันแน่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีความชัดเจนทั้งหมดทุกขั้นตอนนะครับมาฝากกันนะครับ รวมไปถึงนะครับท่านใดที่ถ้าหากว่าผลออกมาแล้วว่าผ่านเนี่ยท่านจะต้องไปยืนยันตัวตนนะครับ การยืนยันตัวตนจะทำเมื่อไหร่นะครับทำอย่างไรบ้าง แล้วถ้าหากว่าเป็นกลุ่มเปราะบางก็คือเป็นผู้สูงอายุพิการป่วยติดเตียง จะต้องไปยืนยันตัวตนด้วยตนเองหรือไม่นะครับ วันนี้ก็มีความชัดเจนมาแจ้งให้ทราบนะครับ รวมไปถึงท่านใดนะครับที่ถ้าหากว่ามีการประกาศผลแล้วปรากฏว่าออกมาว่าไม่ผ่านนะครับ ก็ยังมีช่องทางสามารถที่จะอุทธรณ์ได้ด้วย ซึ่งวิธีการอุทธรณ์นั้นจะต้องทำอย่างไรนะครับ วันนี้มาดูรายละเอียดกันนะครับ แล้วก็บัตรรอบใหม่สมมุติว่าผ่านแล้วยืนยันตัวตนแล้วจะเริ่มใช้เมื่อไหร่กันแน่นะครับ วันนี้มีรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ทีนี้ หลายท่านก็สงสัยว่า สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนที่กำลังจะเริ่มใช้สิทธิ์เร็วๆนี้เนี่ยมีวงเงินอะไรนะครับเท่าไหร่บ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีข้อมูลเบื้องต้นนะครับ มาเล่าให้ทุกท่านฟังกันนะครับ ซึ่งขอย้ำว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ รวมไปถึงนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ได้เวลานะครับกำหนดการเงินเข้าสำหรับเงินประกันราคาข้าวนะครับในงวดที่ สิบสาม ที่มีการประกาศนะครับเงินส่วนต่างนะครับไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็ได้เวลาที่จะ มีการโอนเงินเข้าบัญชีนะครับภายในระยะเวลาที่ธกสได้แจ้งไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ รวมไปถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับ การจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับ มีกำหนดการนะครับจะต้องไม่เกินเมื่อไหร่นะครับ วันนี้ก็มีรายละเอียดมาแจ้งให้ทุกท่านทราบเช่นเดียวกันนะครับ เราไปดูรายละเอียดข่าวสารทั้งหมดในวันนี้พร้อมๆกันเลยครับ มาเริ่มกันที่เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนเลยนะครับ ซึ่งมีความคาบเกี่ยวนะครับ ทั้งคนที่มีบัตรใบเก่านะครับ แล้วก็ผู้ที่ได้ลงทะเบียนบัตรรอบใหม่ไว้นะครับ เราไปดูทีละกลุ่มเลยนะครับ เริ่มกันที่กลุ่มแรกนะครับสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะครับ หลายท่านสอบถามเข้ามานะครับว่าสรุปว่าเดือนหน้าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยยังสามารถใช้บัตรใบเก่าได้หรือไม่นะครับ วันนี้ก็มีคำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเดือนหน้าครับ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าเป็นเดือนสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ซึ่งวงเงินก็จะยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็มีเงินเข้ามา สามร้อย สองร้อย เหมือนเดิม ที่หายไปก็คือเงินเพิ่มสองร้อยบาทนะครับที่ได้กันในเดือนมกราคมเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์จะไม่ได้แล้วนะครับจะมีแค่สามร้อย สองร้อยเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าเงินส่วนเพิ่มสองร้อยเนี่ยครม.อนุมัติแค่เดือนเดียวคือเดือนมกราคมฉะนั้นก็จะเหลือแค่เงินต้นเดือนสามร้อย สองร้อยเท่านั้นยังไม่พอครับค่าแก๊สครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยค่าแก๊สเนี่ยเขาจะให้ทีละสามเดือนก็คือมกรากุมภามีนานะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับสามเดือนใช้ได้ครั้งเดียวเลือกเอาเดือนใดเดือนหนึ่งแต่เนื่องจากว่ารอบนี้เนี่ยมันเป็นเดือนสิ้นสุดนะครับของการใช้บัตรใบเก่าแล้วฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่ได้ใช้ในช่วงเดือนมกราคมนะครับก็ถือว่าเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้ใช้สิทธิ์ส่วนลดค่าแก๊สหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับ และในอีกส่วนหนึ่งก็คือค่าเดินทางห้าร้อยบาทนะครับก็ยังเข้ามาเหมือนเดิมนะครับนี่คือวันที่หนึ่งสรุปก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับสิบแปดกุมภาค่าน้ำค่าไฟนะครับโดยค่าน้ำหนึ่งร้อยบาทค่าไฟสามร้อยสิบห้าบาทตามเงื่อนไขนะครับก็ยังเข้าตามปกติเป็นเดือนสุดท้ายเช่นเดียวกันรวมถึง วันที่ยี่สิบสองกุมภาครับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็ยังได้อีกสองร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นนี่คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะครับย้ำนะครับเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเดือนสุดท้ายของการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านั่นเองนะครับนี่คือกลุ่มแรกนะครับมาดูกลุ่มที่สองครับก็คือทุกท่านที่ได้ลงทะเบียนบัตรรอบใหม่ไปไม่ว่าท่านจะเป็นคนที่มีบัตรใบเก่าหรือไม่มีบัตรมาก่อนก็ตามนะครับกำหนดการออกมาแล้วนะครับก็คือว่าในเดือนมกราคมนี้ครับประมาณปลายเดือนนะครับกระทรวงการคลังจะมีการประกาศวันที่ครับว่าวันไหนนะครับที่ท่านจะสามารถไปตรวจสอบผลการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้นะครับเดี๋ยวเมื่อเราทราบวันที่เราก็ค่อยไปตรวจสอบกันซึ่งการตรวจสอบผลนั้น ตรวจสอบผลทางเว็บไซต์นะครับซึ่งเว็บไซต์ก็เป็นเว็บไซต์เดิมที่เคยใช้ลงทะเบียนนะครับถ้าหากว่าท่านใดนะครับยังไม่เคยเข้าเว็บไซต์อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงลงทะเบียนอาจจะไปลงทะเบียนที่หน่วยลงทะเบียนนะครับก็เดี๋ยวจะมีลิงก์ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แรกของคลิปนี้นะครับเอาไว้ดูก่อนได้เมื่อถึงเวลาทราบวันที่เขาจะประกาศแล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้เพื่อตรวจสอบผลนั่นเองนะครับนี่คือช่วงปลายเดือนมกราคมนี้นะครับทีนี้พอถึงเดือนหน้าครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับทุกท่านที่ได้ลงทะเบียนรอบใหม่ไปเนี่ย ต้องขอแจ้งอย่างนี้ก่อนว่าช่วงปลายเดือนมกราที่เขาประกาศผลเนี่ยทุกท่านก็จะทราบแล้วว่า ท่านผ่านหรือไม่ผ่านนะครับคือได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับ ทีนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ครับคนที่ผ่านครับเขาก็จะมีระยะเวลาให้คนที่ผ่านเนี่ยไปยืนยันตัวตนเพื่อเตรียมใช้สิทธิ์ วิธีการยืนยันตัวตนเนี่ยก็คือจะให้เอาบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยธกสออมสินนะครับเลือกเอาธนาคารไหนก็ได้สาขาไหนก็ได้นะครับซึ่งวิธีการก็คือเอาบัตรประชาชนที่เป็นบัตรสมาร์ทการ์ดนะครับเป็นบัตรรุ่นใหม่ที่มีไมโครชิปสีเหลืองนะครับแล้วก็เป็นบัตรที่ยังไม่หมดอายุด้วยนะครับไปติดต่อธนาคารส่วนคนที่ไม่ผ่านครับในเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นช่วงเวลาที่จะสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ ซึ่งการอุทธรณ์นั้นก็ให้ยื่นผ่านทางเว็บไซต์เช่นเดียวกัน ก็คือเป็นเว็บไซต์เดิมที่ใช้ประกาศผลนั่นแหละนะครับ นี่คือในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ใครที่ยื่นอุทธรณ์นะครับ ก็จะได้รับการพิจารณาผลนะครับ ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับ ก็จะได้รับทราบผลนะครับ ทีนี้ตลอดเดือนกุมภาพันธ์จะเห็นว่าเป็นเรื่องของ บัตรรอบใหม่นะครับ ในเรื่องของการยืนยันตัวตน แล้วก็คนที่จะไม่ผ่านแล้วก็จะยื่นอุทธรณ์ สังเกตว่ามันก็ควบคู่กันกับในช่วงของคนที่มีบัตรใบเก่าที่จะใช้สิทธิ์นะครับ บัตรใบเก่าเป็นเดือนสุดท้ายด้วยนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเดือนกุมภาพันธ์จะมีความเคลื่อนไหวทั้งสองกลุ่ม ทั้งคนที่ใช้บัตรใบเก่าก็ใช้ไป การลงทะเบียนรอบใหม่รู้ผลแล้วก็ไปยืนยันตัวตนกัน แล้วใครไม่ผ่านก็อุทธรณ์นั่นเองนะครับ ทีนี้ทั้งหมดนี้นะครับจะเริ่มใช้สิทธิ์นะครับสำหรับท่านใดที่ผ่านแล้วก็ยืนยันตัวตนเรียบร้อยในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ แล้วก็คนที่ยื่นอุทธรณ์แล้วก็ได้รับทราบผลแล้วว่าจะอุทธรณ์ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ทุกคนที่ผ่านก็จะสามารถใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป นี่คือการประกาศออกมานะครับจากทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านสันติพร้อมพัฒน์นะครับ ฉะนั้นนี่ก็เป็นข้อมูลที่เป็นทางการแล้วนะครับ ซึ่ง มีการประกาศออกมาจากกระทรวงการคลังนั่นเองนะครับ และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ทั้งบัตรใบเก่าแล้วก็ผลของบัตรรอบใหม่นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูเว็บไซต์กันครับ เมื่อสักครู่ผมได้แจ้งไปแล้วนะครับ เว็บไซต์ที่ใช้ประกาศผลนั้นเป็นเว็บไซต์เดิมนะครับ ที่เคยใช้ลงทะเบียนก็จะมี สอง เว็บไซต์ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์ให้ด้วยนะครับที่ใต้คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แรกของคลิปนี้ เว็บไซต์แรกก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เว็บไซต์ที่สองก็คือ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นั่นเองนะครับ ทีนี้ไปดูรายละเอียดกันครับ เมื่อถึงเวลานะครับ คนที่ผ่านนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์อย่างที่แจ้งให้ทราบไปนะครับ ว่าคนที่ผ่านต้องไปยืนยันตัวตนนะครับ วิธีการก็คือให้นำบัตรประชาชนนะครับ ไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยธกสออมสินที่ไหนสาขาไหนจังหวัดไหนก็ได้นะครับ ทีนี้หลายท่านก็สอบถามเข้ามาว่า แล้วกรณีกลุ่มเปราะบางเช่นผู้สูงอายุพิการป่วยติดเตียงเนี่ยในช่วงลงทะเบียนเนี่ยก็ยังมีช่องทางพิเศษให้สามารถมอบอำนาจได้หรือไม่ก็คือถ้าหากว่าใครเป็นคนไม่มีครอบครัวก็สามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ได้นะครับ ทีนี้พอถึงช่วงเวลาที่ถ้าหากว่าสมัครแล้วผ่านขึ้นมานะครับ แล้วต้องไปยืนยันตัวตน หลายท่านสอบถามเข้ามาว่าจะต้องเดินทางด้วยหรือนะครับ ในเมื่อเป็นกลุ่มเปราะบาง คำตอบก็คือว่าไม่ต้องเดินทางครับ แต่วิธีการนะครับ เดี๋ยวจะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งว่ากรณีกลุ่มเปราะบางนะครับ จะต้องยืนยันตัวตนอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีพิเศษนะครับ เดี๋ยวจะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ สามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้นะครับ ซึ่งอุทธรณ์ผ่านทาง สอง เว็บไซต์เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ แล้วก็จะทราบผลภายใน สิบห้ ห้าถึงสามสิบ วัน จะสังเกตว่าทุกอย่างก็จะจบภายในเดือนกุมภาพันธ์ครับเนื่องจากว่าเมื่อทราบผลแล้วอุทธรณ์แล้วนะครับก็ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งเดือนก็คือตลอดเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็จะมีการพิจารณาแล้วก็ทยอยประกาศผลการอุทธรณ์นั่นเองจะเห็นว่าทั้งคนที่ผ่านแล้วก็ไปยืนยันตัวตนแล้วก็คนที่ไม่ผ่านแล้วก็ไปอุทธรณ์จะสามารถที่จะทราบผลแล้วก็พร้อมใช้สิทธิ์นะครับหนึ่งมีนาคมพร้อมกันทั้งกลุ่มที่ผ่านแล้วก็กลุ่มที่ไม่ผ่านแล้วก็ยื่นอุทธรณ์นั่นเองนะครับ ทีนี้หลายท่านก็สอบถามเข้ามานะครับว่าแล้วบัตรรอบใหม่ที่เป็นบัตรประชาชนเนี่ยวงเงินจะยังเหมือนเดิมไหมคำตอบก็คือว่าจากข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่ทางภาครัฐได้มีการให้ข้อมูลกับทางสื่อมวลชนออกมาเนี่ยก็ยังคล้ายกับบัตรเดิมอยู่อย่างน้อยที่สุดก็มีสี่รายการที่ยังคงเดิมก็คือเงินต้นเดือนสามร้อย สองร้อยยังคงเดิมเงินค่าเดินทางห้าร้อยยังเหมือนเดิมเงินค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าน้ำหนึ่งร้อยบาทค่าไฟสามร้อยสิบห้าบาทยังเหมือนเดิมผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการรัฐก็ยังสองร้อยบาทเหมือนเดิมจะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วจะเหมือนเดิมหมดเลยแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มีกระแสข่าวว่ายังมีการพิจารณาอยู่ครับว่าจะมีการปรับเพิ่มหรือมีการเพิ่มเติมสวัสดิการรายการใดเข้ามาหรือไม่เดี๋ยวรอความชัดเจนจากการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของวงเงินในเรื่องของการใช้สิทธิ์รอบใหม่ด้วยบัตรประชาชนนั่นเองนะครับ ทีนี้มาถึงอีกเรื่องนึงครับถ้าหากว่าท่านใดนะครับใช้บัตรใบเก่าก็จะทราบว่ามันมีวงเงินที่เป็น e-money ครับก็คือทุกวันที่สิบแปดที่เป็นค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ทุกวันที่ยี่สิบสองนะครับสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการรัฐเนี่ยเงินที่ได้เนี่ยจะเป็นเงิน e-money ครับก็คือสามารถเอาบัตรใบเก่าเนี่ยไปกดเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยได้นี่คือวิธีการใช้สิทธิ์ที่เป็นปกติสำหรับบัตรใบเก่าทีนี้พอรอบใหม่เปลี่ยนมาใช้บัตรประชาชนเนี่ยปัญหาก็คือว่าบัตรประชาชนแม้จะมีวงเงินเข้ามาเหมือนเดิมนะครับแต่ในส่วนที่จะกดเงินสดจากตู้เนี่ยมันกดไม่ได้เนื่องจากว่าระบบยังไม่รองรับนะครับจากข้อมูลล่าสุดตอนนี้นะครับซึ่งทำให้ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาว่าภาครัฐกำลังเตรียมการว่าถ้าหากว่ารายการสวัสดิการใดที่จะต้องจ่ายเป็นเงินสดอาจจะต้องมีการจ่ายช่องทางเพิ่มเติมก็คือส่วนที่จะสามารถกดเป็นเงินสดได้อาจจะต้องมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารโดยตรงของผู้มีสิทธิ์ทำให้ ผู้มีสิทธิ์นะครับที่จะผ่านในบัตรรอบนี้เนี่ยที่จะต้องใช้สิทธิ์บัตรผ่านบัตรประชาชนเนี่ยอาจจะต้องเตรียมบัญชีธนาคารที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชนไว้ด้วยนะครับเนื่องจากว่ามีแนวทางออกมาคร่าวๆว่าอาจจะต้องมีการโอนเงินในส่วนที่จะสามารถกดเงินสดได้เนี่ยเข้าบัญชีธนาคารโดยตรงนั่นเองนะครับ เรื่องถัดไปนะครับไปดูวันจ่ายเงินประกันราคาข้าวนะครับซึ่งตามกำหนดการก็คือจ่ายในวันนี้นะครับไม่เกินวันนี้นะครับสำหรับเงินประกันราคาข้าวงวดที่สิบสามนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับที่มีการประมาณการช่วงการเก็บเกี่ยวนะครับวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหกห้าถึงหกมกราคมหกหกนะครับก็ได้รายงานไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเงินส่วนต่างที่ได้นั้นก็คือตามตารางนี้เลยนะครับข้าวหอมมะลินะครับชดเชยตันละเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ชดเชยตันละสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาท ข้าวปทุมธานีนะครับ ราคาอ้างอิงสูงกว่าราคาที่ประกันไว้จึงไม่มีการจ่ายส่วนต่าง ข้าวเจ้านะครับส่วนต่าง สองร้อยหนึ่ง บาทต่อตัน แล้วก็ข้าวเหนียวยังเหมือนเดิมคือราคาอ้างอิงสูงกว่าราคาที่ประกันจึงไม่มีส่วนต่างนะครับ ซึ่งธกสก็ได้แจ้งแล้วนะครับว่าจะโอนเงินนะครับภายในไม่เกินวันนี้ก็คือวันที่ สิบเอ็ด มกราคม หกหก นั่นเอง ส่วนท่านใดนะครับที่อยู่ในรอบการเก็บเกี่ยวก่อนหน้านี้ก็คือตั้งแต่งวดที่ หนึ่ง ถึงงวดที่ สิบสอง แล้วยังไม่ได้รับเงินให้รีบติดต่อธนาคารธกสใกล้บ้านเลยครับ เนื่องจากว่าอาจจะต้องมีการแก้ไขข้อมูลในเรื่องของบัญชีธนาคารนั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับไปดูความคืบหน้าเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมที่ เรียกว่ามีการยืดเวลาต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้นะครับ ก็คือเงินเยียวยาเกษตรกรน้ำท่วมนะครับในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมานะครับ ถ้าหากว่า พื้นที่ใดนะครับท่านใดที่เป็นเกษตรกรแล้วพื้นที่การเกษตรเสียหายจะมีการจ่ายชดเชยครับ ถ้าหากว่าเป็นนาข้าวจะมีการจ่ายชดเชยนะครับไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทนะครับพืชไร่พืชผักจ่ายชดเชยไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ไม้ผลไม้ยืนต้นครับจ่ายชดเชยไร่ละ สี่พันสี่สิบแปด บาท จ่ายตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง แต่ไม่เกินครัวเรือนละ สามสิบ ไร่ ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นก็คือว่าแต่ละจังหวัดกำลังทยอยจ่ายนะครับ คาดว่าจะแล้วเสร็จทุกจังหวัดทุกพื้นที่ทุกครัวเรือนภายในไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์หกหกนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมที่อยู่อาศัย เงินเยียวยาน้ำท่วมที่อยู่อาศัยนั้นมีการจ่ายเป็นอัตราตามขั้นบันไดตามระยะเวลาของที่อยู่อาศัยที่ถูกน้ำท่วมนะครับ ถ้าหากว่าไม่เกิน สามสิบ วันนะครับเยียวยา ห้าพัน บาทต่อครัวเรือน ถ้าหากว่า สามสิบถึงหกสิบ วันเยียวยา เจ็ดพัน บาท เกิน หกสิบ วันนะครับเยียวยา เก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งจะมีการทยอยจ่ายนะครับในพื้นที่เนี่ยจะมีการลงพื้นที่สำรวจแล้วก็รับรองภายในพื้นที่ของท่านนะครับ ซึ่งข้อมูลก็คือว่าตอนนี้นะครับจะมีการจ่ายให้ครบภายในเดือนกุมภาพันธ์หกหก เช่นเดียวกันจะเห็นว่า เงินเยียวยาน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นเยียวยาน้ำท่วมพื้นที่เกษตรกรนะครับหรือจะเป็นเยียวยาน้ำท่วมที่อยู่อาศัยทุกอย่างจะได้รับครบนะครับภายในเดือนกุมภาพันธ์หกหก นี้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ